สวัสดีครับ ผมวันนี้ผมก็มาเปิดช่องใหม่ ช่องพังกองเงินนะครับ คุณตาเที่ยงเป็นคนเลี้ยงนะครับ ตกงานอยู่พัทยา คุณแม่กองเงินอายุสามสิบห้าปี ท้องเก้าเดือนกว่าครับ วันนี้ผมก็ได้มาเปิดเป็น ครั้งแรกนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ กดตับกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เอ็นดูพังกองเงินด้วยนะครับ ก็เปิดเป็นวันแรกนะครับ วันนี้ เมตตาพังกองเงินด้วยนะครับ พังกองเงินก็ชอบกินสับปะรดนะครับ นี่ครับ ชอบกินกล้วยกินอ้อยนะครับ ขอกระทองได้เก้าเดือนครึ่งแล้วนะครับ เมตตาด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ จบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ
สวัสดีครับ